แล้วเรา จำเป็นจะต้องรู้ไหมว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร หรือเรามีชีวิตอยู่ทำไม
ก็จริงๆมันไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเราแค่เดินไปตามเหตุตามปัจจัยคำถามคือถ้าเราไปรู้ว่า เราอยู่ไปทำไมอยู่ไปเพื่ออะไร
อืม
มันไม่มีคำตอบเพราะคำตอบมันอยู่ในเหตุปัจจัยในการใช้ชีวิตของแต่ละวัน ตอนนั้นถ้าเราถามว่า เราอยู่ไปเพื่ออะไร แล้วมันจะตอบใครอะเพื่ออะไรเพราะแต่ละเพื่อของแต่ละคนมันต่างกันบางคนอยู่เพื่อลูกบางคนอยู่เพื่อสามีภรรยาบางคนอยู่เพื่อตัวเอง
อืม
บางคนอยู่เพื่อสัตว์เลี้ยงบางคนอยู่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเรามัวแต่ไปขวนขวายว่าเพื่ออะไรเราจะไม่มีวันได้รับคำตอบเพราะแต่ละวันมันเปลี่ยนไปเรื่อยวันนี้เราอยากอยู่เพื่อคนนี้เพราะคนนี้ยังอยู่กับเราแต่เมื่อวันนี้คนนี้ตายไปเราก็จะไปเพื่ออย่างอื่นแล้ว เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเราอยู่เพื่อคนนี้แต่วันนี้คนนี้เดินสู่จากไปแล้วเราคิดว่าเราอยู่ไม่ได้แต่ปรากฏมันก็อยู่มาได้แล้วเราก็ไปอยู่เพื่อคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ เราอยู่เพื่อไปเรื่อยเพราะความเพื่อของเรามันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคำถามคือเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งว่าเพื่ออะไรเราแค่เดินไปตามเหตุคำถามคือถ้าเราต้องไปอยู่ว่าเพื่ออะไรก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องอยู่เพื่ออันนี้เท่านั้นคำถามถ้าไอ้อันนี้มันเสื่อมล่ะ ถ้าอันนี้มันไม่อยู่เพื่อเราแล้วล่ะทุกข์ไหมมันเริ่มทุกข์แล้วกลับมานั่งกังวลในปัจจุบันแล้วเราจะไปกำหนดคำว่าเพื่อให้กลับมาทำให้ตัวเองทุกข์เพื่ออะไร
แล้ว
สุดท้ายมากลับไปที่เพื่ออะไรอยู่ดีว่าเพื่ออะไรเพราะนั้นวิธีการที่สุดก็กลับไปที่เมื่อกี้ว่าเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่เพื่อเหตุและปัจจัยเราสร้างเหตุแบบไหนผลมันก็มาแบบนั้นไอ้ผลนั่นแหละคือเพื่ออะไรเพราะนั้นในขณะนี้เรากำลังกินข้าวเพื่ออะไรอ่ะก็เพื่ออิ่มท้องในขณะนี้เราเรียนหนังสือเพื่ออะไรอ่ะเพื่อมีความรู้ในการไปทำงานในขณะที่เราทำงานเราอยู่เพื่ออะไรก็เพื่อเงินที่จะได้รับแล้วมาใช้ชีวิตในการที่เราอยากได้กระเป๋าเพื่อกระเป๋าเพื่อบ้านเพื่อรถเพื่อสามีภรรยาเพื่อบุตรธิดาเพื่อญาติโสหิตมันสารพัดเพื่อไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปตั้งความหวังทำไมว่าเพื่ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งไปว่าเพื่อเหตุปัจจัยเฉพาะหน้าณขณะนั้นมันจะส่งผลยังไงให้เรามีความสุขในปัจจุบันเนี่ยทำเพื่อแค่นี้พอคือเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะของเราเองเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายดังนั้นเราจะยังประโยชน์เพื่ออะไรเพื่อตนเองก็ได้เพื่อผู้อื่นก็ได้เพื่อตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายก็ได้นี่คือคำว่าเพื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกันสอดรับกับคำสอนพระพุทธเจ้าที่พูดว่าการจะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองนี่ก็เพื่อแล้วทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นนี่ก็เพื่อทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่นนี่ก็เพื่อแล้วมันจะไปเข้ากันได้กับว่าเวลาเราจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแม้แต่คนอื่นก็ต้องกลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนเห็นไหมมันเพื่อหมดเลยป่ะจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ความว่าเพื่อไว้สามเพื่อตนเองผู้อื่นและตนเองผู้อื่นทั้งสองฝ่ายด้วยกัน
อืม